เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนแค่ใส่แว่นกันแดดเฉยๆกลับดูดีขึ้นทันที วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลังแฟชั่นอันโดดเด่นของ Kimata Shoya หนุ่มหล่อจากวง JO1 ที่เปลี่ยนการแต่งตัวในหน้าไปเป็นศิลปะที่ใครก็ตามสามารถหยิบไปใช้ได้ เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังความคิดสร้างสรรค์กับสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้เลือกเสื้อผ้าธรรมดาอย่างที่คุณคิด ลองจินตนาการถึงภาพนี้ ผู้ชายผมสีฟ้าสดใสใส่เสื้อยืดลายโซนิกที่สัมพันธ์กับแว่นกันแดดสีน่ารัก แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมทุกชุดของเขากลายเป็นเทรนด์ทันทีที่ลงภาพในอินสตาแกรม นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยสังเกต คิมาตะไม่ได้แค่ใส่ใจเรื่องเสื้อผ้าเท่านั้น แต่ยังลงมือทำอาหารเล่นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดเขาหลงใหลใน สลัดริบบิ้น ที่ใช้แตงกวาและแครอทอบางเฉียบ ซึ่งชวนให้คิดว่า อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไป หรือคุณคิดว่าอย่างนี้เป็นความคิดแปลกใหม่หรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกเราดู สิ่งที่เรียกว่าคิมาจูคือแฮชแท็กสุดพิเศษที่เขาสร้างขึ้นเองเพื่อแชร์สไตล์ประจำฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อฮู้ดสีเทาเข้มกับแว่นกันแดดสีฟ้าสด หรือการเลือกเสื้อผ้าแบบที่แม้แต่การแต่งหน้าก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษทุกชุดถูกออกแบบให้ดูเป็นธรรมชาติแต่แฝงพลังความสร้างสรรค์ แล้วคุณคิดอย่างไรกับเป้าหมายของเขา คิมาตะไม่ได้พอใจแค่แฟชั่น แต่ยังวางแผนจะเปิดแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองในอนาคต พร้อมกับการเปิดคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบนี่คือความฝันที่ดูไกล แต่เขากล้าพูดออกมาเลยคุณคิดว่าการเดินทางจากสมาชิกวงไปสู่นักออกแบบเสื้อผ้าเป็นเรื่องที่ทำได้จริงหรือเปล่า อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็น สุดท้ายนี้เขาเปรยว่าอยากลองทำรายการอาหารที่ให้แฟนๆส่งสูตรมาให้เขาทำตามนี่คือแนวคิดที่น่าสนใจ หรือแค่เป็นความฝันลมๆแล้งๆ ถ้าคุณมีสูตรอาหารที่อยากให้เขาลองอย่าลืมบอกเราด้วย คุณอาจคิดว่าเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่องของคนที่มีพรสวรรค์แต่คิมาตะแสดงให้เห็นว่า ความกล้าที่จะลองผิดลองถูก คือหัวใจสำคัญคุณพร้อมจะเริ่มแต่งตัวแบบไม่ซ้ำใครแล้วหรือยัง